สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ในเดือนพฤษภาคม 2566 ซึ่งเป็นเดือน Ranger ปกติ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ช่องของเราไม่ค่อยจะได้นำเสนอข้อมูลในส่วนของเดือนที่เป็น Ranger ปกติเท่าไหร่เลย เราจะเน้นในส่วนของเดือนที่เป็น collabo กันเป็นพิเศษสุดๆนะ แต่ว่าเดือนนี้ก็มีสิ่งพิเศษสิ่งหนึ่งเข้ามานั่นก็คือ ผมไปเปิดกาชาในเดือนพฤษภาคมนี้ แล้วก็ได้ตัว Ranger ใหม่ ที่ปรากฏมาในเดือนนี้เป็น Ranger ธาตุแสงตัวเด่นเลย นั่นก็คือตัวที่เห็นอยู่ที่หน้าจอ ในระดับ 8 ดาว Brown ศิษย์จอมขมังเวท ก่อนอื่นผมก็ขอออกตัวก่อนนะว่าผมไปสุ่มกาชานี้ โดยการใช้ตั๋วกาชาเพียงแค่ 5 ใบเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้ทำการอัดคลิปอะไรเลยนะ ก็ไม่ต้องไปย้อนหาดู แต่ว่าผมก็พอจะมีหลักฐานอยู่เหมือนกันนะครับ แม้ว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่รูปภาพ แต่ผมก็ได้อัดรูปภาพนั้นไว้นะ ก็คือผมได้ใช้ตั๋วกาชา 5 ใบ แล้วก็สุ่มได้ตัว Brown ศิษย์จอมขมังเวทมาดังที่เห็นอยู่ที่หน้าจอ แล้วก็ถ้าใครติดตามมาก็จะทราบว่าผมไม่ค่อยจะมี ruby ในเดือนนี้มีไม่ถึง 300 ruby ไม่สามารถจะสุ่มแบบ5บวก1 300 ruby ได้นะเพราะว่าเดือนที่แล้วเราสุ่มกาชากันไปกับโอเวอร์ลอร์ดจอมมารพิชิตโลกกันแบบเยอะมากมายแล้วก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่เลย ก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยจะมี ruby ในการสุ่มในเดือนนี้ แต่ว่าก็ได้ใช้ตั๋วกาชาเปิดไปนะแล้วก็ตั๋วกาชาผมก็ยังเหลืออยู่นะก็ขออนุญาตเก็บสะสมทั้ง ruby แล้วก็ตั๋วกาชาไว้ใช้ในการเปิดของ collabo ในเดือนต่อไปอย่างแน่นอนนะครับผมคงจะไม่เน้นสุ่มกาชาอะไรต่างๆของเดือนพฤษภาคม 2566 นี้อีกแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็ขอออกตัวก่อนเลยนะว่าผมจะรีวิวตัวนี้ในความรู้สึกของคนที่สุ่มกาชาโดยการใช้ตั๋วได้มานะ ความรู้สึกผมมันจะออกแนวเหมือนตัวฟรียังไงก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวนี้จะเก่งมากน้อยแค่ไหนแต่ว่ามันก็เป็นไฟบังคับของผมที่จะต้องอัปเกรดตัวนี้ให้ขึ้นไปสูงสุดเท่าที่ผมจะทำได้ วันนี้เราจะเน้นในส่วนของการอัปเกรดกันเป็นพิเศษเลย เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ค่อยจะได้ตัวธาตุมืดหรือว่าธาตุแสงหรือว่าตัวใหม่ๆที่อัปเกรดเป็นในระดับ 9 ดาวได้เนี่ยไม่ได้มานานเหมือนกัน ก็เลยต้องอัปเกรดตัวนี้ขึ้นไปแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวเนี้ยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Brown ศิษย์จอมขมังเวทที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นในระดับ 8 ดาวตอนนี้ยังไม่ได้เพิ่มเลเวลให้ขึ้นไปสูงสุดได้ถึง 120 นะสำหรับตัวในระดับ 8 ดาว แล้วก็ จะมีเนื้อเรื่องเราขอดูหน่อยดีกว่าเพราะเราเน้นในส่วนของเนื้อเรื่องถ้าเป็น collabo นะแต่ว่าถ้าเป็น Ranger ปกติก็มาดูกันหน่อยดีกว่า ก็จะเป็น Brown ไกรทอง ลูกศิษย์จอมขมังเวทผู้สันโดษ แล้วก็สำหรับตัวในระดับ 8 ดาวเนี่ยจะมีทักษะ หนึ่งอย่างนั่นก็คือท่าสมาธิ ปักหอกลงบน แพแล้วเพ่งสมาธิสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่ตนเองและพรรคพวกเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ 30% 9 วินาที เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 30% 9 วินาที เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 130% 9 วินาที ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่ามีทั้งความแม่นยำการใช้ทักษะแล้วก็การเคลื่อนที่ นอกจากนั้นก็จะมีความสามารถ ด้วยนะสำหรับตัวในระดับ 8 ดาว ก็คือ ต้านพลังป้องกันพลัง มีโอกาสทำให้การป้องกันของศัตรูชนิดพลังไม่มีผลเมื่อโจมตี เดี๋ยวผมจะอัปเกรดตัวนี้ ให้ไปเป็นเลเวล 120 โดยการใช้กบเขียวเร็วหนานะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทดลองเล่นให้ดูกันเบื้องต้นดีกว่า เพราะว่าอุปกรณ์ที่ผมใส่ไปเนี่ย ก็เป็นอุปกรณ์ฟรีแทบจะทั้งนั้นเลย ผมจะยังไม่ใส่อุปกรณ์ดีๆนะขออนุญาตไปวิเคราะห์แล้วเดี๋ยวไปใส่เองทีหลังดีกว่า ตอนนี้เราก็ใส่กบเขียว 8 ดาวเร็วหนาเข้าไป 2 ตัวเลเวลก็จะ ขึ้นเป็น 120 แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ stage หลักด่านที่ 200 จะทดลองเล่นตัว Brown ศิษย์จอมขมังเวทในระดับ 8 ดาวดูซิว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง มาถึงก็เหมือนจะใช้ท่าโจมตีนะก็คือการปาหอกไปใส่ศัตรู แต่ว่าตัว Brown ศิษย์จอมขมังเวทเนี่ยจะไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะอยู่ที่ป้อมของเราแล้วก็ ท่าแรกที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นท่าสมาธิใช้หอกปักลงไปบนแพ แล้วก็จะเพิ่มทั้งความเร็วการเคลื่อนที่ ความแม่นยำของทักษะ แล้วก็อัตราการใช้ทักษะ ของตัวเองและพรรคพวกด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้นำพรรคพวกมาไงมันก็เลยเห็นเพียงแค่ตัว Brown ศิษย์จอมขมังเวทเท่านั้น แล้วก็สามารถชนะไปได้นะครับ ต่อไปเราก็จะแวะพักมาทำการอัปเกรดตัว Brown ศิษย์จอมขมังเวทให้ไปเป็นในระดับ 8 ดาว Super Master Level 140 กันดีกว่า เพื่อที่จะได้แข็งแกร่งขึ้นนะ กดที่ปุ่มเพิ่มระดับ แล้วก็จะต้องใช้ กบ ซุปเปอร์เรโอนาร์ด8ดาวไป 4 ตัว ก็จะเป็นเลเวล 140 เลยทันที ใช้เหรียญอีก 12,400 เหรียญ ก็จะได้ Brown ศิษย์จอมขมังเวท 8 ดาว Super Master มาแล้ว เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นกันอีกสักทีดีกว่า เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองเอาเพื่อนไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ stage หลักด่านที่ 211 จะทดลองเล่นตัว Brown ศิษย์จอมขมังเวทในระดับ 8 ดาว Super Master Level 140 กันดู ก็จะนำเพื่อนมาด้วยนั่นก็คือ เลโอนาร์ดตอไม้ในระดับ 7 ดาว จะเห็นได้ว่า ท่าของ Brown ศิษย์จอมขมังเวทเนี่ยทำให้เลโอนาร์ดตอไม้วิ่งเร็วขึ้นนะ แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะรวมไปถึงความแม่นยำด้วย แต่ความเร็วเนี่ยเห็นชัดเจนเลย แล้วก็สามารถผ่านไปได้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาอัปเกรดตัว Brown ศิษย์จอมขมังเวทในระดับ 8 ดาว Super Master ให้ขึ้นไปเป็นในระดับ Hyper Master แน่นอนว่าตัวนี้เป็นตัวธาตุแสงก็จะไม่มีร่าง Ultra เราจะต้องกดไปที่ ปุ่ม Ranger ขั้น Hyper แล้วก็ สามารถอัปเกรดได้โดยจะต้องใช้ Ranger จุติตัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น คาร่าราชินี ผู้จัดการเมดิซี่ แฮมมุตแฮมเล็ต แล้วก็พลหอกแฟรงกี้ รวมไปถึงตัวขุนนางเจคอบใช้เหรียญอีก 4,500,000 เหรียญกดอัปเกรดได้เลย อุปกรณ์ก็ยังคงอยู่เช่นเคย กดตกลงไปจากตัว Brown ศิษย์จอมขมังเวทในระดับ 8 ดาว ก็จะกลายเป็น Brown ผู้มีวิชาอาคมในระดับ 8 ดาว Hyper นะครับ แล้วเราก็จะอัปเกรดตัว Brown ผู้มีวิชาอาคมให้ไปเป็นในระดับ Hyper Master กันต่อเลยดีกว่านะ เพราะว่าถ้าจะทำไปเป็นในระดับ 9 ดาวเนี่ย ก็ต้องอัปเกรดไปเป็น Hyper Master ก่อนเลเวล 240 กดที่ปุ่มเพิ่มระดับแล้วก็จะต้องใช้ กบชมพู Hyper เลโอนาร์ดอีก 20 ตัว ซึ่งตอนนี้เรามีกบ Hyper เลโอนาร์ดเยอะมากเลย เพราะพักหลังเนี่ยตัวเกมแจกเยอะแล้วก็เราไม่ค่อยจะได้ตัวธาตุมืดธาตุแสงนะ ดังนั้นก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ค่อยๆใส่ไปทีละ 5 ตัว แล้วก็ใช้เหรียญอีก 15,500 เหรียญ กดใส่ไปได้เลย เลเวลก็จะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง 240 นะ ตัวที่เป็นธาตุมืดธาตุแสงเนี่ยก็อาจจะ อัปเกรดยากกว่าตัว ธาตุปกติ เพราะว่ามันจะมีร่าง Ultra ไง อันนี้มันจะไม่มีก็ต้องใช้ Hyper เลโอนาร์ดเท่านั้น แต่เรามีเหลือเยอะมากก็ใส่ไปได้เลย 15 ตัวแล้วใช่ไหมก็จะเหลืออีก 5 ตัวสุดท้าย แล้วก็ต้องใช้กบเขียว 8 ดาว เลโอนาร์ดใส่ไปจนเลเวลมันเต็มอ่ะ เดี๋ยวเช็คดูก่อนให้ชัวร์นะ ว่านี่ก็คือ 5 ตัวสุดท้ายของผมแล้วนะครับ ส่วนการเพิ่มเลเวลให้เป็น 240 เนี่ย ผมขออนุญาต ไปทำเองดีกว่านะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัว Brown ผู้มีวิชาอาคมในระดับ 8 ดาว Hyper Master Level 240 มาแล้ว เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อมูลตัวนี้กันบ้างดีกว่า เพราะว่ายังไม่ได้พูดกันเลย ตัวเนี้ยเป็น Ranger ธาตุแสง ประเภทความว่องไวใช้ได้เริ่มต้นที่ 1,390 แล้วก็มีพลังโจมตีค่าพลังต่างๆ สามารถมาดูกันได้ แต่ว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ยเร็ว แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ปกติ แทบจะไม่เคลื่อนที่เลยด้วยซ้ำแล้วเท่าที่เราดูการเล่นกัน สำหรับค่าพลังต่างๆ ตัวนี้เป็นประเภทความว่องไวก็จะเน้นพลังโจมตีกายแล้วก็ ค่าต่างๆ อันนี้ผมขอออกตัวก่อนนะว่าไม่ได้ชำนาญก็สามารถมาดูมาวิเคราะห์กันได้ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปที่หน้าสมุดสะสมแล้วก็ไปวิเคราะห์กันเองได้นะครับ แต่เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวในระดับ 8 ดาว Hyper เนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง ที่เพิ่มเข้ามาเลยก็จะมีทักษะ เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ เทียนระเบิดน้ำ ขว้างเทียนวิเศษที่จะระเบิดใส่ศัตรูเพื่อโจมตี ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง สร้างความเสียหาย 3,000% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ แล้วก็จะมีความสามารถสร้างร่างโคลนมีโอกาส ผลิต Ranger พร้อมกัน 2 ตัว ด้วยการใช้ แร่ธาตุเพียง 1 ตัว เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นตัว Brown ผู้มีวิชาอาคมในระดับ 8 ดาว Hyper Master กันในด่าน ลองดูกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ stage หลักด่านที่ 400 จะทดลองเล่นตัว Brown ผู้มีวิชาอาคมในระดับ 8 ดาว Hyper Level 240 กันดูว่าเป็นยังไงนะก็จะมีท่า สมาธิแล้วก็ท่าใหม่ที่เพิ่มเข้ามาสำหรับตัว Hyper เนี่ยก็จะเป็นท่าเทียนระเบิดน้ำก็จะขว้าง เทียนไประเบิดใส่ศัตรู ดังที่เห็นอยู่ที่หน้าจอจะสังเกตเห็นได้ว่า ตัว Brown ผู้มีวิชาอาคมเนี่ยแทบจะไม่เคลื่อนไหวไปข้างหน้าเลยนะเพราะว่าผมได้นำเพื่อนไปเพียงแค่หนึ่งตัวนั่นก็คือ Brown ช็อตเค้ก ก็วิ่งไปอย่างรวดเร็วเลย แล้วก็ยืนระยะไม่ได้นะเพราะผมไม่ได้อัปเกรดตัวนี้เท่าไหร่เลย จะนำมาแสดงให้เห็นว่าเป็นยังไงบ้างว่า Brown ผู้มีวิชาอาคมเนี่ยจะสามารถผ่านได้หรือเปล่าถ้าเพื่อนไม่แข็งแกร่ง แต่ก็ปรากฏว่าสามารถผ่านไปได้นะครับ โดยการโจมตีแบบไกลๆแบบนี้แหละครับสำหรับ Brown ผู้มีวิชาอาคม หลังจากที่เราได้ทดลองเล่นตัว Brown ศิษย์จอมขมังเวทในระดับ 8 ดาวอัปเกรดจนไปเป็นในระดับ 8 ดาว Hyper Master Brown ผู้มีวิชาอาคมเนี่ยจุดเด่นหนึ่งที่ผมมองเห็นเลยนะนั่นก็คือตัวเนี้ยค่อนข้างจะยืนห่างจากศัตรูค่อนข้างจะไกลมากเลยผมมองว่า น่าจะยากพอสมควรที่จะมาต่อสู้กับตัวนี้ถ้าจะคิดโจมตีเพราะมันค่อนข้างจะไกลเลยทีเดียวอันนั้นเป็นจุดเด่นที่มองเห็นได้ง่ายที่สุดแล้วนะแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราจะมาอัปเกรดขั้นสุดท้ายกันนั่นก็คือทำให้ตัวในระดับ 8 ดาว Hyper Master เนี่ยไปเป็นในระดับ 9 ดาว ก็สามารถกดที่ปุ่มอัปเกรดได้เลยนะ ถ้าเป็นในระดับ 8 ดาว Hyper แล้วเนี่ย Master ด้วยเลเวล240 จะอัปเกรดได้เลยทันทีจะต้องใช้ ยาแห่งความว่องไว โทพาทะเลทรายแล้วก็ หินปลุกพลัง ถ้ามี อุปกรณ์ต่างๆครบแล้วเราก็สามารถอัปเกรดได้เลยนะจะต้องใช้เหรียญอีก 15,450,000 เหรียญกดที่ปุ่มอัปเกรดได้เลยอุปกรณ์ก็ยังคงอยู่เช่นเคยนะ จาก Brown Hyper Master ผู้มีวิชาอาคมเนี่ยก็จะกลายเป็น Brown พรานจระเข้ในระดับ 9 ดาวนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ Brown พรานจระเข้ในระดับ 9 ดาวกันมาแล้วสำหรับการอัปเกรดของตัวเนี่ยผมก็จะใส่กบ 9 ดาวเลโอนาร์ดเข้าไปด้วยนะ เดี๋ยวไปลองใส่กันเลยดีกว่าเพราะผมก็ยังไม่เคยใส่เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง ลองใส่ไปทีละตัวเลยดีกว่า ใช้เหรียญอีก 6,200 เหรียญ เลเวลก็จะขึ้นมาที่ 165 และสูงสุด ใส่ไปอีก1ตัว ก็จะเป็นเลเวล 170 ใส่ไปอีก1ตัวเป็นเลเวล 175 ถ้าสูงสุด แล้วก็อีก1ตัว ผมก็จะหมดแล้วแหละเหลืออีกเพียงแค่ตัวเดียวนะกบ เลโอนาร์ด9ดาวเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากอยู่เหมือนกันดูซิว่าตอนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างหลังจากเราใส่ไป4ตัวก็ปรากฏว่าเป็นเลเวล max ที่180แล้วนะครับก็คือถ้าใครจะทำเป็นในระดับ9ดาวสูงสุดเนี่ย ก็ต้องใช้กบเลโอนาร์ด9ดาวใส่ไป4ตัวนะครับนี่ก็จะเป็นตัวแรกของผมเลยด้วยแหละเดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มเลเวลนะก็คงจะ เช่นเคยแหละใส่กบเขียวเลโอนาร์ด8ดาวเข้าไป แบบเยอะๆเลยนะแต่ว่าขั้นตอนเนี้ย มันนานแน่นอนเพราะว่าตัวในระดับ9ดาวเนี่ยเลเวลค่อนข้างจะเยอะเลยเดี๋ยวผมตัดข้ามไปแล้วก็ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมปิดท้ายวันนี้กันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัว Brown พรานจระเข้ในระดับ 9 ดาวเลเวลสูงสุดเท่าที่ผมจะอัปเกรดได้ณตอนนี้นะ เพราะว่าจะต้องใช้กบเขียวเลโอนาร์ด 8 ดาวที่ผมมีเนี่ยหมดไปแล้วก็อัปเกรดได้มาถึงเลเวล 150 นะครับสำหรับตัวในระดับ 9 ดาวเนี่ยก็จะมีความสามารถเพิ่มเข้ามา 1 อย่างนั่นก็คือ ต้านการต้านทักษะแสงที่ผมสุ่มได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอย่างอื่นด้วยนั่นก็คือขัดขวางการผลิตแร่ธาตุฟื้นฟูแร่ธาตุแล้วก็โจมตีครั้งสุดท้ายสำหรับการต้านทักษะแสงเนี่ยผมมองว่าก็ พอใช้ได้นะแต่ว่าถ้าในอนาคตผมจะสุ่มเนี่ยก็ต้องตัดสินใจดูอีกทีว่าจะสุ่มดีหรือเปล่าเพราะว่าตั๋วการปลุกพลังเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากอยู่เหมือนกันผมก็มีเพียงแค่2ใบเท่านั้นด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นตัว Brown พรานจระเข้ในระดับ 9 ดาวปิดท้ายกันในวันนี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ stage หลักด่านที่ 419 จะทดลองเล่นตัว Brown พรานจระเข้ในระดับ 9 ดาวกันดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ ก็จะนำ Ranger ไปด้วยอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือตัวริวจาก Street Fighter ซึ่งถือว่าเป็นตัว collabo ที่ค่อนข้างจะเก่ามากแล้วเหมือนกันนะ ซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่ผมได้มา จะเห็นได้ว่าตัว Brown พรานจระเข้เนี่ยจะมีท่าเทียนระเบิดน้ำ ดูแล้วจะเป็นการหมุนตัวแล้วก็ ขว้างเทียนระเบิดน้ำเนี่ย จากแพจะไม่ได้กระโดดเหมือนท่าสมาธิที่จะกระโดดไปแล้วก็ปาหอกไปใส่ศัตรูท่าเทียนระเบิดน้ำเนี่ยจะโจมตีจากข้างล่างก็คือจากแพ แล้วตอนนี้ตัว ริวเนี่ยก็วิ่งไปข้างหน้าแล้วเพราะว่าตัว Brown พรานจระเข้เนี่ย สามารถเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ได้แล้วก็สามารถชนะไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ต่อไปก็มาสู่ในส่วนสุดท้ายที่เราจะทดลองเล่นกันในวันนี้แล้วนั่นก็คือผมจะทดลองเล่น stage หลักแบบยากหรือว่าแบบ hard ในด่านสุดท้ายที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นก็คือด่าน 168 ดูซิว่าตัว Brown พรานจระเข้ในระดับ 9 ดาวเนี่ยจะช่วยให้ทีมผมที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยสามารถผ่านได้หรือเปล่าแล้วก็ผ่านยังไงนะกดเลยดีกว่า ก็จะนำเพื่อนไปด้วย1คนซึ่งเป็นเพื่อนสนิท ใช้ 5,000 เหรียญจ้างเขาไปด้วยเลยดีกว่า แล้วก็กดเข้าไปในด่านได้เลยนะ ซึ่งผมก็จะเล่นตามสูตรที่เราได้แนะนำกันไปซึ่งผมทำเป็นประจำอยู่แล้วนั่นก็คือปล่อยให้แพ้แล้วก็จะดูโฆษณาเพื่อที่เราจะสามารถ กดปุ่มอัตโนมัติได้รวมไปถึงจะได้ อมตะแล้วก็ลมพายุพัดไปด้วยเนี่ยเดี๋ยวกดเลยดีกว่ากดเล่นต่อฟรี ดูโฆษณาสักเล็กน้อย ซึ่งถือว่าเราโชคดีนะได้โฆษณาแบบสั้นด้วย ก็ถ้าใครเล่นด่านยากแล้วไม่ค่อยผ่านเนี่ยนำสูตรนี้ไปประยุกต์ใช้กันได้นะ ผมมองว่า ค่อนข้างจะดีเลยอ่ะเพราะว่าบางด่านเนี่ยถ้าให้กดเองเนี่ยมันค่อนข้างจะ เหนื่อยพอสมควรเหมือนกันนะ ถ้าเราใช้แบบ auto ได้เนี่ยกดคูณ 2 หลังจากดูโฆษณาเนี่ยแล้วก็นำเพื่อนลงไปด้วย รวมไปถึงถ้าเราใช้ไอเทมต่างๆเนี่ยมันเลยจะทำให้เหมือนเรามีไอเทมเพิ่มขึ้นมาเป็น 2 เท่าเลยไง เพราะว่าเราได้ไอเทมจากการดูโฆษณาเมื่อกี้ไป แล้วก็ได้ไอเทมปกติที่มีอยู่แล้ว แล้วก็สามารถพัดไปได้อีกทีนะ ดูซิว่า Brown พรานจระเข้ในระดับ 9 ดาว บวกกับเพื่อนบวกกับตัวละครที่ผมใส่เข้าไปเนี่ย ซึ่งตอนนี้ทีมของผมมีตัวระดับ 9 ดาวค่อนข้างจะเยอะแล้วเหมือนกันนะ จะสามารถผ่านได้หรือเปล่า เพราะว่าด่าน 168 ค่อนข้างจะยากพอสมควรเหมือนกัน ดูซิว่าจะผ่านไหม ใช้แบบ auto เลยเนี่ยแหละ ก็ปรากฏว่า <laughs> ยังไม่สามารถผ่านได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย ผมต้องทำการ อัปเกรดตัวละครแล้วก็เดี๋ยวมาทดลองเล่นดีกว่านะครับ สำหรับ stage หลักแบบยากหรือว่าแบบ hard ในด่าน 168 เนี่ยก็เป็นอะไรที่เพิ่มเข้ามา ในเดือนพฤษภาคม 2566 นะ ผมแนะนำให้มาเล่นกัน แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะไปถึงด่านสุดท้ายด่านสูงสุด แล้วก็ผ่านกันไปได้ทั้งหมดนะครับ เอาใจช่วยเลยทีเดียว รวมไปถึงนอกจากนั้นเนี่ยผมก็แนะนำให้เล่นหอคอยไร้ขีดจำกัด ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการเพิ่มชั้นขึ้นมาอยู่ที่สูงสุดชั้น 130 แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปไต่ให้มาถึงชั้นสูงสุดด้วย แต่ในสำหรับวันนี้เราก็คงจะจบการรีวิวตัว Brown พรานจระเข้ในระดับ 9 ดาวกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ในอนาคตเนี่ยผมก็จะไปทำการเพิ่มเลเวลให้เป็นเลเวล 180 สูงสุดกันด้วย รวมไปถึงจะมีการ ปรับเปลี่ยนใส่อุปกรณ์เข้าไปเพิ่มด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใส่ไปเพียงแค่อุปกรณ์แบบฟรีเท่านั้นเลย ในอนาคตคงจะมีการปรับเปลี่ยนกันไป ต่อไปนะครับ นั่นก็จะเป็นเรื่องของในอนาคตสำหรับวันนี้เราก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัว Brown พรานจระเข้ ในอนาคตต่อไปในเดือนพฤษภาคมเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้นำเสนออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ว่าแน่นอนเราจะไปรอลุ้นรอดูกันว่าโคลาโบในเดือนต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงกันนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ติดตามกันแบบเยอะๆตามสไตล์ของช่องเรานะครับสำหรับวันนี้คงมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงนาทีนี้ สวัสดีครับ